สิบเทคนิคปิดการขายแบบบตือลูกค้ากระซื้ออยู่ดีข้อแรกคือพยายามจับคู่สิ่งที่เฮามีสินค้าท่เวามีนี่เข้ากับคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเฮาอย่างเช่นยกตัวอย่างเฮามีสินค้าเฮาจะขายแป้งเฮามีแป้งเนาะแต่เฮาจะมาขายให้ไผ่ล่ะ เขาจะเป็นกลุ่มไหนเขาจะจับกลุ่มไหนกลุ่มวัยรุ่นบอกกลุ่มกลางคนบอกกลุ่มผู้เท่าบอกออ้อย่างเพวอนี้นะพอาเขาจับห้องหู้ว่ากลุ่มไหนเขาจะขายแล้วเขาจงเหตุคอนเทนต์ตรงนั้นอะออกไปให้ค่ะเจ้าได้เห็นข้อที่2เสนอความแตกต่างให้ลูกค้าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เจ้ามีของดีของเด็ดอย่างแดอยู่ในสิ่งที่เจ้าเหตดอยู่นั้นแม่นอย่างที่เจ้าจะงัดเอาไปสู่กับคู่แข่งในมีอย่างแดเจ้าต้องมีสิ่งนั้นถ้าเจ้าบอกว่าเจ้ากับผลิตสินค้าคือกันกับคนอื่นบ่มีจุดเด่นบ่มีจุดต่างอีกอย่างเลยตุ๊กตาบอกเลยว่าเจ้าบ่สามารถที่จะเติบโตได้ถ้าเจ้ามีจุดเด็ดจุดนั้นเจ้างัดมันออกมาใส่และใจใด้เจ้าเติบโตข้อที่3คือเฮ็ดจังไหนก็ได้ให้สินค้าของเจ้ามันอัปเดตใหม่อยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะเป็นสินค้าเก่าแต่เจ้าจะเห็ุมุมมองใดให้ลูกค้าเห็นเป็น มองไม่เพื่อบ่ให้มันจำจีมันจะเหตุให้เจ้าสามารถสร้างยอดขายได้หลายขึ้นข้อที่4เหตุผลของการขายราคาโบเทากันฉะนั้นแล้วหะนะเวลาที่เจ้าเห็นคนอื่นขายอยู่ในตลาดและเจ้าบอกว่าสมมติเจ้าขายสบู่เนาะคนนี้ขายก้อนละห้สบาทเจ้ากระสิไปขายแต่ก้อนห้บาทเหตุผลการซึ่งค้นราคาโบเทากันเจ้าถ้าเจ้าคิดแต่จะไปแข่งกับราคากับคนอื่นบอกเลยว่าเจ้าจะตายไวขนาดแต่ถ้าเจ้าคิดใหม่ว่า เหตุผลทีของคนซื้อน่ะราคาพอเท่ากันเจ้าเข้าใจกละหยุดคําว่าขายเครื่องบจํจเป็นต้องไปเทียบราคาแต่เจ้ามีจุดเด่นจุดดีอย่างที่จะเหตุให้คนซื้อเป็นอย่างเขาเจ้าจึงมายอมใจให้เจ้าตรงนี้นะจะเหตุให้เจ้าตัดออกเลยกับคําว่า ต้องขายถึกเท่านั้นเขาขือของตุกตาตุกตาขายคอยี่ไงตุกตากล้าเว้าเลยว่าคอตุกตาบ้ถึกฉะนั้นแล้วหะนะการที่ตุกตาบ้ถึกตุกตาต้องมีอย่างที่มันเด็ดที่มันดีอยู่ในคอของตุกตาตุกตาจึงกล้าขายแบบนั้นตุกตาบ้จาเป็นต้องไปแข่งคอถึกถ39,59,00ิบเาห้บาร้อยบาท200บาทตุกตาไบ้จําเป็นต้องไปแข่งเลยเพราะว่าตุกตาฮู้ว่าตุกตามีจุดเด่นและจุดดีอย่างแด็การที่จะให้ใคคนมาซื้อกับตุกตานั่นแหละคือสิ่งดีสําคัญเจ้าคือกันถ้าเจ้าขายสินค้าาาาายงกตตตตมมแแแ่่่่ถ้้เจคิดวา เจ้าจะขายทอตลาดแล้วเจ้าจะขายแบบคนอื่นขายเจ้าพลาดแล้วเจ้าพลาดแล้วข้อหคือเวลาที่เจ้าเว้าถึงสินค้าของเจ้าเจ้าต้องเว้าด้วยความมั่นอกหมั่นใจมั่นหน้ามั่นโนกมันกระโลกมั่นเบ้าเขาไว้ถ้ามือนี้เจ้าเว้าด้วยอมแอมอมแอมขนาด สินค้าเจ้าเจ้ายังบ่มั่นใจแลวโตเจ้าเจ้าก็บ่มั่นใจแลวไผ่จะมาซื้อกับเจ้าฉะนั้นแล้วความมั่นใจตรงนี้มันจะเห็นไห่เจ้ากินขาดข้อที่6คือการขายคือการเนี่ยนําความเสือ่อฉะนั้นเจ้าเองต้องมีความเสื่อระดับล้านกับสินค้าของเจ้าบรเจ้าจะขายอย่างสินค้าถือสินค้าแพงเจ้าต้องมีความเสื่อระดับล้านกับสินค้าตัวนั้นเพราะมันจะสามารถโน้มเน้าจิตใจคน ที่เบงเจ้าคนที่ฟังเจ้าได้ถ้าเจ้าเองกับโบเสือในสินค้าเจ้าและไผ่จะมาเสือเจ้าถือว่าข้อที่7คือสืบเนื่องไปกับข้อที่6เนาะถ้าเจ้าอยากให้คนเสื่อมหมั่นในสินค้าของเจ้าตัวเจ้าเองหันต้องมีผลหับผลหับนั่นบปว่าจะเป็นผลหับเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าผลหับกับคนอื่นอาจจะมีรีวิวบอหรือว่าผลหับที่เจ้าหิดแล้วเจ้าได้ จักแล้วกับตัวเองบอแบบใดก็ได้ที่เจ้ามีผลหักตรงนั้นเอามาโชว์มันเพื่อกะรันตีว่าสิ่งที่เจ้าว้านั้นบบได้มีแต่ขี่แขว่วข้อที่8คือเจ้าต้องยั่วลูกค้าเหตให้ลูกค้ากระหืดกระหายที่จะซื้อกับเจ้าให้ได้ถ้าบบซื้อกับเจ้านอนบบหลับเจ้าต้องเหตสิ่งนั้นให้ได้และสิ่งนั้นน,นี่คูตทุกตาโคตรถนัดเลยเหมือนที่เจ้าเบิ่งครูตทุกตาแต่ละคลิปแต่ละอ่านนี่แหละฉะนั้นแล้วถ้าเจ้าบ่มีเทคนิคเหล่านี้นี่คูบอกเลยว่าเจ้ายากที่จะได้เงินขนยากที่ เจ้าจะสามารถเ็นในคนมาจ่ายให้เจ้าทุกสินค้ามีหัวใจอันเดียวกันถ้าเจ้าบุกเข้าใจจุดนี้บอกเลยว่าธุรกิจของเจ้าจกคอที่เก้าคือคําปฏิเสธที่เจ้าได้หับในมือแรกนะหรือว่ามือนี้ที่เจ้าได้หับอยู่ตลอดมันไม่ได้มีผลอีกอย่างเลยเจ้ามันคือเรื่องปกติที่จะมีทั้งคนปฏิเสธและคนที่เซยตไปกับเจ้าในเรื่องที่เจ้าขายอยู่เพราะแน่นอนถ้าเจ้าเก่งหน่อยคนก็จะซื้อกับเจ้าหน่อยถ้าเจ้าเก่งหลายเจ้าคนก็จะซื้อกับเจ้าหลายยิ่งเจ้ามีผลหับและเจ้ามี ประจักษ์ความสําเร็จสําใดคนก็จะยิ่งเสือเจ้าสานั้นฉะนั้นแล้วนาทีของเจ้าหะนะการที่เจ้าถือคนปฏิเสธบอมันนาทีที่เจ้าจะมาหนังเฟลแต่เป็นนาทีที่เจ้าจะเหตุจากไหนให้เจ้าเก่งขึ้นกว่าเก่าเพื่อให้คนบอปฏิเสธเจ้าอีกและเห้ใดคนที่เคยปฏิเสธเจ้ากลับมาอยากซื้อกับเจ้าอีกครั้งหนึ่งนี่ตังหกคือสิ่งที่สําคัญและข้อสุดท้ายคือถ้าเมื่อนี้เจ้าเปิดใจในสิ่งที่ครูตุ๊กตาว้ามาทั้งมัดเก้าขอดจนข้อที่สิบนี้แล้วเจ้าจะได้เปิดบิน เจ้าลองเอาสิ่งที่ตุกตาว่ามาทางมดเนี่ยไปฝึกฝนแต่ถ้าไผ่นะที่แบบว่าโอ้ย่อยฝึกแล้วฝึกเบิ่งของฟีเบิ่งของถึกเบิ่งของอย่างมากันยังบบได้เถือคคูแนะนําเลยเจ้าแนะนําให้เจ้าเข้าไปเฮียนคอสน,นี้คอสเฮ็ดออนไลน์อยู่บ้าน10ล้านต่อเดือนคอสน,นี่นี่สอนทุกอย่างในการที่ล้มกับลูกค้าการเปิดใจลูกค้าการเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดยั่วคนจังไหนเฮ็ดคอนเทนต์โพสตขายป้ายใหญจังไหนเฮ็ดให้ you, คนอยากซื้อกับเจ้ามีครบทุกอย่างอยู่ในหันถ้าไผ่ที่สนใจอย,อยากเฮียนคอสนี่สามารถพิมพ์คําว่าสนใจเฮียนคอส ออนไลน์ Online, อยู่บ้าน10บล้านต่อเดือนพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยหรือถักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าผายที่ทักเข้ามาก็จะแจ้งไว้ก่อนเนาะว่าทางเพจของครูตุกตาเนี่ค่อนข้างที่จะขัดนังเฮียนที่มีอุดมการเดียวกันเท่านั้นที่จะเข้ามาเฮียนฉะนั้นแล้วทางเพจของครูนี่ก็จะให้แอดมินสอบถามข้อมูลเจ้าหลายเดถ้าเจ้าเจอการถามรลายก็เป็นเรื่องปกติเ้อเพราะว่าครูมอบนาทีนี้ให้กับแอดมินฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้แล้วเจอกันในคอร์สสบายดี